สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบเก้า สิบเก้านะครับผม วันที่สิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับ เราได้พักผ่อนนะครับผมเพื่อชาร์จแบตนะครับชาร์จแบตให้พนักงานนะครับผม ให้มีแรงแล้วก็มาบริการลูกค้าเหมือนเดิมครับผม วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตของหรือว่า เมนูที่ร้านว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีอะไรมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้บ่าวนายจะไป อัปเดตหรือว่าไปแนะนำนะครับผมว่าวันนี้วันที่สิบเก้านะครับ มีอะไรบ้างครับผม ไปกันเลยครับ อันนี้จะเป็นปาท่องโก๋นะครับผมมีเหมือนเดิมครับ มาเครื่องวันนี้นะครับผมเครื่องวันนี้มีอะไรบ้างมาดูครับ มีถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลือง แล้วก็ ลูกเดือยข้าวบาเล่ครับ เม็ดแมงลัก แล้วก็วุ้นจืด มีเฉาก๊วยแปะก๊วยครับผมแป้งโปเกี๊ยะมีลูกชีส แล้วก็ทับทิมกรอบ รากบัวเชื่อม แล้วก็พุทราครับผมวันนี้นะครับ วันนี้จะไม่มีมันเชื่อมนะครับผมวันนี้มันมันเชื่อมขาดนะครับ และอันนี้ก็จะคือบัวลอยนะครับผม บัวลอยนะครับ บัวลอยเป็นบัวลอยไส้งาดำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้เย็นนะครับผมน้ำเต้าหู้เย็นสูตรหวานน้อยครับ ตอนนี้แถมไปแล้วยังเหลือ สอง สี่ หก เจ็ดนะครับผมยังเหลือแค่เจ็ดขวดเองครับผม อันนี้จะเป็นของแถมนะครับถ้าลูกค้าอยากซื้อก็ซื้อได้ครับผมขายเหมือนเดิมครับ น้ำเต้าหู้วันนี้ครับผมเข้มข้นเหมือนเดิมครับสูตรเดิมครับผม เพิ่มเติมก็อร่อยเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็นน้ำขิงนะครับผม ร้อนๆเผ็ดๆได้ใจเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนมสดนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนมสดใกล้จะหมดแล้ว ถ้าลูกค้าอยากได้รสชาติไหนก็สั่งได้เลยนะครับมีชาไทย ชาเขียวงาดำครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเต้าหู้น้ำขิงนะครับผมนี่เป็นน้ำเต้าหู้ธรรมดาครับผม โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมอัปเดตวันนี้ก็ ก็มีก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะมาแนะนำนะครับโปรโมชั่นนะครับผม วันนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อครบหนึ่งร้อยแถมน้ำเต้าหู้เย็นหนึ่งขวดนะครับ ถ้าซื้อครบหนึ่งร้อยแถมน้ำเต้าหู้เย็นหนึ่งขวดนะครับผมถ้าลูกค้าซื้อครบสองร้อยแถมสามขวด ถ้าสามร้อยจะแถมขึ้นไปอีกนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ของแถมวันที่สิบเก้า เป็นน้ำเต้าหู้ขวดที่เป็นเย็นหวานน้อยนะครับ หมดแล้วครับผมก็ ขออภัยทางลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็แถมเหมือนเดิมครับผมก็จะเปลี่ยนจากที่ว่าเป็นน้ำเต้าหู้ขวดนะครับ น้ำเต้าหู้ขวดแบบเย็นสุดหวานน้อยนะครับ ผมแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบร้อนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นแบบร้อนเพราะว่าน้ำเต้าหู้เย็นขวดเราหมดแล้วเพิ่ง เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ผมเมื่อวานวันที่สิบแปดกับสิบเจ็ดนะครับ เราหยุดก็เลยยังไม่รู้ว่า เพราะว่าของเราก็ส่งตั้งแต่วันก่อนที่เราจะหยุดนะครับ แล้วก็เพิ่งมีโปรโมชั่นวันนี้ครับผม ก็เลย ไม่พร้อมเท่าไหร่ครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแถมน้ำเต้าหู้ถุงแทนนะครับ เป็นร้อนครับผม แล้วก็สั่งได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไว้ พบกันคลิปหน้านะครับผมวันหน้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับสวัสดีครับ